ก่อนจะพูดให้คนอื่นต้องดูตัวเราเอง เบิ่งว่าเฮาดีทำไหน เฮาเฮ็ดดีหรือยัง ก่อนที่คนจะมารัก เราทำตัวดีหรือยัง ให้พินิจพิจารณาดูเออ
ครับ
เสกคนมาศรัทธา เสกคนมาหัก มาหอมแต่ของ เราต้องทำเป็นตัวอย่าง คือกันกันกันกับการบ้าน
จ้า
การบ้านก็ไม่ตัวอย่าง คนก็ไม่ตัวอย่างคือกัน ถ้าไม่ตัวอย่างว่าดี มันจะดีได้จังไหนแม่เนาะ
จ้า
นั่นแหละเราต้องเป็นตัวอย่าง ทุกทุกคนคนธรรมดาเอา เอาต้องดูตัวอย่างอันไหนดี ปฏิบัติอันไหนว่าดีเอาทิ้ง ทิ้งไหนเร็วๆไรๆทิ้งไหนมันชั่วทิ้งไหนมันว่าดีเออตัดทิ้งตั้งแต่ก่อนกูเป็นโจรบ้า ตั้งแต่ก่อนกูขี้รักขี้ขโมยกูรักของคน วันนี้ยังไม่สายเกินไป ทุกสิ่งทุกอย่างให้โอกาส เพราะว่าเรายังไม่ตาย เรายังมีลมหายใจ อันไหนที่ว่าดี รู้จักว่าอดีตผ่านไป ปัจจุบันทำตัวให้มันดี เราจะเจริญรุ่งเรืองรู้จักบ่
ครับ
เออเขาจังสิเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องมาหาเราเสียง ฟังดีไรอย่างนั้นปากที่เข้าปากที่เข้า พอ มันคือกรรมนี่แหละพอ ฟังไปก็ว่าอยากเอาว้าว เสียงหาปากที่เข้ามาหาไปแต่อยาก หาไปแต่กินข้อนกระดอก
ใครก็ได้ยิน
ว่าอ้าปากกว้างแต่ว่าว้าว
รู้จัก
ปากที่เข้าปากที่เข้าเสียงหาวกับเลย
โอ้ปู่เพิ่นซื้อ
เสียงหาวก็มีการเสียง
ปู่เพิ่นอั่น
เสียงหาวก็มีการเสียง
ปู่เพิ่นอั่นซื้อรีเจนซี่มาถวายปู่มื้อนี้เพิ่นว่าอิหยังน้อเหล้าเสือมันเป็นจั่งใดล่ะปู่
อืม เราเสีย
เพิ่นว่าเอาเหล้าเสือมาให้ปู่จักลังแหน่ว่าซั้น
เราเสียเอามาก็ถือว่าเสียที่หาเอามามันเสียหมด
โอบ่ลีโอบ่
อยู่
ลีโอติ
เราเสีย
เหล้าเสือ
เออ เออ ลีโอ
นี่แหมเอาเอาเหล้าเสือมาให้ปู่จักลังแหน่
มันไม่หลับเสียมันไม่แต่ช้าง
โอ้
ช้างมาไหน
อีช้างอะลีโอ
เล่าไปก็ลังเขาได้ ช้าง
สุดยอดละ
เล่าไปมาอีพอเมื่อไปมา มาโมตอนเท่าคือที่ตายตอนแก่ ขึ้นมาไหนก็เอาอะไร เอ้เอ้เอ้มาว่าทางที่อีพอเพลงดังที่มันที่ดังอยู่ อ่ะพ่อร้องแบบนี้ ไม่ได้สักวันนี่ก็ฉีดนี่แหละผู้ใดอยากร้องก็ร้องไป งานนั่งท่างกันมาเมื่อวันตอนเฒ่าคือที่ตายตอนแก่ก็ว่าไปแต่ตัว เฒ่าก็ว่าอยากตายแล้วพอเฒ่าก็ว่าอยากตายว่าหาจังหอดไถก็ว่าสิสอนคนดี บอกเสียเอกได้ว่าหา จะหารักที่ กำลังที่ได้อารมณ์ มาหารักมัน ก็เลยลืมทำก็เราติดถอนอกถอน
ตรงแม่นเนาะปู่ฟังคลิปปู่ยามใดหาวยามนั้นเนาะ
หาวอน วอน มันเป็นยังไงว่าคือหาวจัง
เป็นตัวใดเนาะหาว
อ้ายคำว่าหาวก็ถึงมีเลย เสียงโกนก็มีเลยพ่อแห้งแล้วยังถือว่าหาวไหม
เอาจะเป็น
แต่หาวก็อยากไล่พ่อแห้งแต่เสียงโกนก็อยากไล่พ่อแห้ง คือมันคนหันนอนน้ำกันว่าเราอยากไล่หลายเสียงโกน ผัวกับเมียโทษแต่กัน
ชน
ถ้าว่าได้ถ้าว่าพ่อเสียพอ เป็นมัดบ้านมัดเมียมัน
อืม
โทษกันโกนว่ะผู้ผัวกับว่าเมียโกน ผู้เมียกับว่าผัวก็เอาคนช่างมากันไม่หลายเหมือนกันผู้นี้ไปนอนทั้งนอกแบบว่า บ้านไหนใครจะเอาโกนแท้บอกเขา เอ้า พ่อเฮ็ดว่าเป็นท่านพ่อเฮ็ดเป็นพ่อเสียอัดเสียงไหวเบิ่ง คือไรแต่ไรเสียงโกนทัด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 
บ่ไหวแล้วเสียง
เอ้าราคาว่าดีหรือ แล้วพ่อมาเกิดในเสียงโกนน่ะ เออไอ้ตะปูดีๆได้เล่าราคาอะไร ถ้าโกนพ่อชอบต่อหัน มันโกนคักโกนแน่โกนคักโกนแน่อีกก็โกน โกนไปตายตาย ถ้าเราอยากหัว อยากโกนผู้รักข้อเนาะ
สิลง
ไว้มันใจคือขาด
อืม
คือเทศอยากโกน อยากหัวอยากโกนอยากคอ เบาไปก็ถือเข้าไปที่เขาว่าฉัน อยากหัวอยากโกนอยากคอ โกนหาน้ำจะกอกว่าฉันว่ามันตายเลยเรา
ว่ายังว่าสังกะสี
อยากโกนอันตรายทั้งหลายมันเท่าอะไร
สังกะสียังตก
พ่อเกินอย่างว่าไอ้ห้าไอ้หึ่ง
จนปวดหัว
โทษแต่กันผัวกับเมีย แต่แค่โกนยังโทษกัน
เจ็บท้อง
เอาจักที่เหตุจังไหนจะทันนะจักที่เช่าก่อนเอ้ยมันเท่าอะไรหรอเท่าแล้ว
แล้ว
หันอยากให้เช่าโกนน่ะนะเอาไปเผา เผาแล้วก็เช่าโกนเท่านั้นเอาไปนะ เอ้าเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่พอวันที่เท่าไหร่พอวันที่เท่าหก
เช้า
วันที่เท่าหกวันที่เท่าเก้า ห้ามกลับหัวกลับหางเพราะว่า วันที่เท่าหกไม่ใช่วันที่เท่าเก้า
กลับเรียบร้อยแล้วปู่
เอาอยากกลับหัวก็กลับไม่อยากกลับก็แล้วแต่เธอ
กลับแต่เช้าเลยปู่
เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วได้กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกินป่นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่จะเล่าเรื่องตอนแรงพ่อตอนแรง จะมีอะไรมาบอกตอนเย็นๆ ตอนเย็นๆพ่อรู้จักไหมสีพอผมผู ตอนแรกสิข้างสีพ่อพุ่มพูนะพ่อหาว่าหกว่าหนังไหนพ่อ
ครับ
ถึงว่าอ่านไหนก็ว่าว่าดีๆแล้วว่าถือว่าว่าดีๆก็ว่าดีกว่านี้แหละว่าไม่เรียกกับใครไม่มีปัญหากับใครเลย พ่อไม่เคยมีปัญหา
เป็นหยังล่ะเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหากับใครคุณทักปั๊บ
ฮัลโหล
เอาบ้านเลขที่ก็ผ่านไป
ค่ะ
แต่ว่าไปเนาะ
มันหนักหน่อย
ไปหน่อยกันหน่อยเนี่ย
ไปว่าไม่ว่าเทียนอ่ะ
ลวงแล้วปู่
บ้านที่เธอว่าที่เราว่าเฮ็ดเราใช้ใช้ขยายแล้วเบิ่งจัง
เราจะอวยหนานี้
ตายคักนอนในเขาฟัง บ้านที่เราบอกเสียเอกไปช่างเขาจังได้ ว่าหน่อยคักนอน ผู้ใดหาบ้านแต่ว่าเห็นแล้วนอนบ้าน เอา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 จะมานางจะมานาง
หน่อยหักหลาย
หน่อย
คิดไปแพง
น้อยก็น้อยโพดน้อยเกิน
ออกอีหลี
ในนี้วังทักอาหนีถา บ้านเลขที่เท่าไหร่ ตอนที่ว่ารักของเขาก็รักเพราะอะไรเขาจำบ้านเลขที่ว่าอะไรเขาต้องรัก
หน่อย ไปออกอีหลี
บ้านเลขที่ว่าหน่อยผักเนาะ
แล้วปู่เขาบ่เห็นหุ่ง
เขาว่าเขาถึงมารักบ้านเลขที่ห้าแต่ถึงเขาว่ากูจะไปรักบ้านหลังนี้ล่ะไปวันนี้ว่าเราเห็นบ้านเลขที่เขาหาว่าถึงว่าหน่อยเขา พวกนั้นรวยไปพวกนั้นไปไปต้นเถียงหน้าเขาเถียงหน้าว่าถึงวิ่งเนี่ย อ้าวมันก็มีแต่ไก่กับหมา สวมข้อมันตาย ไปคิดว่าแต่ว่าคดีแบบนั้น โดนปล้นคิดหมอก
จ้า
มาขับมาไงนะโดนปล้นคิดหมอก คิดบ้านเลขที่ ดูให้ดี ดูดีๆจะไม่รางวัลพอไปยังว่า
ครับ
มันเบิ่งบ่ดีจ้ะ
อืม
เออบักโจรกับบักบักโจรตาว่าดีนะ บักโจรว่าตาได้ มันว่าใช้แว่นขยายมาโอ้ยมาคักนั่นไง เอ้า ทะลุทะลุทะลุพ่อทะลุทะลุ
ครับ
ทะลุไม่ใช่ฉลุนะพ่อทะลุเอา
สรุป
เอาคงจักที่เราเข้ามาทะลุอะไรไม่ต้องย้ำพ่อลำนี้ลำไร มาคักมาไหนมาคักมาไหนอืม ตอนแรกพอตอนแรกตอนแรกตอนแรกข้าวแบบข้าวเอาทักหวานพอเอาทักถุงหวังว่าดีๆเอาทักถุงเอาทักถุง มือแรงเหรอ
จ้า
มือแรงเอาปักข้าวจากท้องถุงหน่อย ปักข้าวท้องถุงถุงละจากหวานพอถุงละจากหวาน
ตอนเย็นสรุปตอน
ถุงละจากหวานพอบักข้าวว่าดีๆแล้วพอ เท่าไรก็จะชื่อให้เท่าไรก็จะชื่อให้ท้องถุงมะพร้าวท้องถุง ถุงละ ถุงละ สามสิบห้าบาท
อืมสามสิบห้าบา
ถุงละสามสิบห้าบาท มะพร้าวสองถุงถุงละสามสิบห้าบาท
ถุงละสามสิบห้าบาท สองถุง
เขียนให้ว่าถือได้เขียนเขา
ถูกอยู่ปู่
เขียนดีๆจะไม่มีรางวัล เขียนไม่ดีไม่มีรางวัล เอามามาถึงน้ำบักข้าวเราเรื่องน้ำบักข้าวคือพอที่ได้กินน้ำบักข้าว เออว่าจังหน่วยอย่าพอมึงว่าจังหน่วย
จ้าปู่
เออเมื่อเท่าไรก็ตามมันตัว
เต็มตู้อยู่
เต็ม
นั่นระวังหกเขาว่าแล้วว่าระวังหกมันก็หกจริงๆ
เต็มถุง โอ้ยกซ้ำ
หกจริงๆ
อีนางนั่งเราทำไมถึงทำหก
หกสองหน่วยแล้วหกซ้ำ
เออแล้วไม่หกนะโอ๊ยมาขักมาไหน น้ำบักข้าวก็ไม่หก เฮียเหมือนกัน แทบอยู่ แทบใครเขาแต่ว่าทำไมมันหก
อืม
มันหกอีหลี ว่ามันเราเล่น หกอีหลีหกอีหลีนะ อย่าลืมเด้อ
ครับ
เอาบักข้าวไปท้องถุงเอาบักข้าวมาท้องถุงถุงละสามสิบห้าบาท เอาถุงละสามสิบห้าบาทก็พอถุงละสามสิบห้าบาทก็พอเด้อเออ
จ้าปู่
แต่ระวังหกเลยเออเอามะพร้าวมาให้พ่อกินแต่มันเหี่ยวเห็นไหม มันเหี่ยวเอาเลยเออมันหก ฮ่าหกจังหน่วย หกจากหน่วยพอหกจากหน่วยเราดีๆด้วยหกจากหน่วย หกสองหน่วยขนาด มันก็หกสองหน่วยตัวหัวหนังอีอีนั่งอีนั่งอีนั่งนางน้องหนึ่ง
<laughs>
น้องหนึ่ง ยิ้มแล้วรวยน้องหนึ่งยิ้มแล้วรวย
อยู่บ่เหลือ
ส่งใหม่ปู่
ช่องไหน น้องหนึ่ง ยิ้มแล้วรวย ถูกต้อง นั่นแหละเขียนให้เขาดีๆ
ยิ้มแล้ว
น้องหนึ่ง
เขียนดีๆจะมีรางวัล เขาจักว่า
จ้าปู่
ครับ
เอาละไปมีเบ้าต้องได้หมดแล้ว
บ่
ครับปู่
พ่อเช่าเอาได้หมดแล้วพ่อว่าท่านว่า
บ่ บ่
มาดังอีกวันนี่
เปลี่ยนหมดได้บ่ ยิ้มแล้วรวยนี่ นามสกุล
ยิ้มแล้วรวย
เป็นทั้งแก๊งเลย
ยิ้มมาหาเรารวยยิ้มมาหาเรารวย ยิ้มมาหาเรารวย ยิ้มมาหาเรารวย เอายิ้มแล้วรวยว่าคือข้องใดพอพอ
จ้า
พวกนาโบดกับนี่
<laughs>
เอ๊ะตั้งไหนว่าที่ใด
เอาแต่ได้ยินชื่อก็สิยิ้มอยู่ปู่
ยิ้มแล้วรวย
เสียเอก ยิ้มแล้วรวย เสียเอก ยิ้มมหาพระรวยเออได้อยู่
อืมยิ้มมหาละรวยหนึ่ง
เสียเอกยิ้มมหาพระรวย ถูกต้อง ใช่อยู่ดิ หอมหัวรันพวนจิต
อืม
คนละชื่อ อันนี้ว่าชื่อหมอรำเขา
อ๋อปู
ใหญ่
ไม่ใช่ชื่อช่อง ชื่อช่องไม่ชื่อว่าหอมหัว ว่าจังไหนครับ หอมหวน คิดทักกัน คิดทักกัน ไม่ได้เอาน้ำหมักเสียเอกนี่
จ้า
เสียเอก ยิ้มมหาระรวย เสียเอกยิ้มมหาระรวย อีนางแตงโมยิ้มแล้วรวยคดีดิ
จ้ะพ่อ
อีนางแตงโมยิ้มแล้วรวย
จ้ะพ่อ
ก็ดีคือกันนะลูกเต้า
จ้ะ
เจ๊แตงโมยิ้มแล้วรวย เจ๊แตงโมยิ้มแล้วรวยก็ขาดเด้อ
ยิ้มรวย
เออว่ารวยหรอก
ยิ้ม ยิ้มแล้วรวย
เจ๊แตงโมยิ้มแล้วรวยแล้วค่ะ เจ๊แตงโมมหาระรวยเจ๊แตงโมยิ้ม มหาระรวยก็ดีขึ้นกัน
เอานามสกุลเดียวกันเนาะปูเนาะ
เออดีขึ้นกันเออเอาตั้งชื่อละ
ทีมงานเดียวกัน
เออ
อืม มา
ยังไม่มี
มีจังไหนคิดดูเรา
คิดอยู่หอมหวนบ่ได้ได้
โอ้ โห โอ้
โอ้
อ้าว จะฟ้าว่า
เดี๋ยวมา
เจ๊แตงโม
เออเอาไว้ทานครับครับ
เขียนให้เลาก่อน
เขียนจำไว้ไว้ จำชื่อเจ้าของ
เขียนหน่อย
เอ้า ให้ไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานถูกถูกถูกหอมหวนรันเพื่อนติดขึ้นไปยาวทุกขึ้น ไปยาวไปยาวไปยาว มาหวนตามทางคืออยากตายแต่แก่ เออว่าไม่ใช่ตายเปล่านุ่ม นอกจากคนคิดท่าน บุญไม่พอ เอาจังทันนึกถึงไม่แห้งเจ้าขืนเจ้าข้ามนะลูกเนาะเราเราไว้ด้วยเราเรารวยรวยให้ถูกหวยทุกคนนะ
ครับ ครับ
จ้า
อ่าดูดี
สา
สาธุ
ธุ